อันนี้เรียกว่าอะไรคะภาษาเกาหลี
콩나물
콩나물กินแล้วช่วยอะไรบ้างคะ
엄마 가
ช่วยออกมา ไม่ใช่ อันนี้กินแล้วแข็งแรงใช่ไหมครับ
가
รู้ฮะแข็งแรงยังไงให้ดูหน่อยครับ โอ้โห ใช่ปะ
A B C D E F G H I J
เหมือนป้าเลย
K L M N O
เอ๊ะ뭐야
O T C U A B C D
เท่าไหร่คะ
K
รอเท่าไหร่คะ
28
20 บาทเหรอคะ ว้า
28
20 บาทเขียนอยู่เหรอคะ
นี่
อ๋ออยู่นี่ อ๋อรั้วทำให้สวยๆแล้วก็ขายใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย ทำไมเก่งขนาดนี้อ่ะ โอ้ทำไมสวยด้วย โอ้โห อันนี้เรียกว่าอะไรคะภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรคะ
콩나물
콩나물ใช่ครับ콩나물นะครับนี่ค่ะ콩나물นี่ ทำให้สวยสวย รัวเก่งจังเลย ว้า ช่วยแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ รักมากเลยน่ารักมากเลย ถ้าไม่สวยทิ้งตรงนี้ถ้าสวยวางตรงนี้ใช่ไหมครับ อือหือ ทำยังไงดีนี่ให้ดูหน่อยดิ
ไม่สวย
โอ้ไม่สวยทิ้ง หางก็ตัดใช่ไหมคะตัดโอเคแล้วก็วางแบบนี้โอ้ทำให้สวยทิ้งตรงนู้นเก่งจังเลยวันนี้จะกิน콩나물เหรอครับ
ค่ะ
ว้า คงนามกินแล้วช่วยอะไรบ้างคะ
엄마 가.
ช่วยออกมา ไม่ใช่ อันนี้กินแล้วแข็งแรงใช่ไหมครับ
가.
แข็งแรงยังไงให้ดูหน่อยครับ แข็งแรงยังไงรู้ฮะแข็งแรงยังไงให้ดูหน่อยครับ โอ้โห ขอบคุณมากค่ะรู้ฮะออกมาแม่ช่วยด้วย รักนะ จุ๊บจุ๊บ เดียว